ฟังจากนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีนิ่งแล้ว
ค่ะ
ในแง่พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลและกลุ่มการเมืองก็ตามทีเนี่ยท่านผู้ชม ฟังเสียงท่านนายกดูนะฮะเมื่อวานนี้ระหว่างลงพื้นที่สุโขทัย เหลือแค่ตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จเมื่อไหร่เมื่อนั้นคิดว่าใกล้แล้วเพราะตรวจสอบรายชื่อคุณสมบัติประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว ถามรายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติมีอะไรติดขัดไหมท่านนายกก็บอกว่าให้ใจเย็นๆรอนิดนึง
ต่อไปเนี่ย
แต่แน่นอน
เป็นการที่จะ
จะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ถ่วงประเทศเอาไว้ นะคะแล้วการค่อนข้างลงตัวนิ่งแล้วนะคะแล้วก็เหลือแต่เพียงว่าตรวจสอบคุณสมบัติค่ะเรื่องเดิม
คิดว่าการตรวจสอบคุณสมบัติจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
เห็นเมื่อวานบอกว่ามีการ
อะไรนะคะ
การตรวจสอบคุณสมบัติจะเสร็จช่วงไหนฮะมีการรายงานมาบ้างไหมครับ
เอ๊จะเสร็จช่วงไหนนะช่วงเห็นว่าก็ใกล้แล้วใกล้เข้ามาทุกทีมภายภายในประมาณจะอาทิตย์หนึ่งแล้วแล้วไหมคะ
เรื่องคุณสมบัตินี่มีสะดุดหรือมีติดขัดไหมคะเพราะว่าอย่างก็มีข่าวมาว่าติด
ตอนนี้ก็ก็ส่งส่งไปแล้ว
สิบสิบเอ็ดคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่นะคะก็ส่งไปแล้วแล้วเดี๋ยวรอรอกลับมาขอใจเย็นนิดนึงแล้วกันรอทีเดียวแล้วกันเพราะว่า
สัปดาห์หน้าน่าจะยื่นทูลเกล้าได้ไหมครับ
อ๋อไม่ทราบว่าถ้าถ้าถ้า feedback กลับมาหมดแล้วแล้วชื่อลงตัวก็ก็เราทำเร็วที่สุดเท่าที่จำได้เพราะว่าจะได้เห็นไหมอย่างวันนี้ก็มาติดเรื่องไม่แถลงนโยบายไม่อะไรก็อยากทำให้จบ process จะได้สามารถเวลาไปหาชาวบ้านจะได้บอกได้ว่าเรากำลังทำนี้อยู่นะให้สบายใจได้แล้วกำลังใจก็สำคัญนะคะ
การเตรียมนโยบายที่จะแถลงตอนนี้คืบหน้าถึงไหนบ้างแล้วครับ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ปฏิบัติหน้าที่นายรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัย กำลังจะลงพื้นที่พร้อมกับรัฐมนตรีมหาดไทยอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีเกษตรธรรมนัสพรหมเผ่าไปตรวจน้ำท่วมสุโขทัยชัยนาทนครสวรรค์ ก็ให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งถึงความคืบหน้า ระบุเรื่องตรวจสอบคุณสมบัติท่านผู้ชมหลายท่านจะไม่ทราบปปชเข้ามามีเอี่ยวด้วยนะ
ใช่แล้วก่อนหน้านี้ทางเลขาปปชก็ยอมรับค่ะว่าส่งเอกสารให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วเกี่ยวกับรายชื่อที่สุ่มเสี่ยง
อืม
นักข่าวก็เลยถามคุณภูมิธรรมเรื่องนี้ค่ะว่าปปชส่งมามันจะเป็นยังไงสุ่มเสี่ยงหรือไม่สุ่มเสี่ยงยังไง
อืม
คุณภูมิธรรมบอกว่าพูดยากว่ารายชื่อสุ่มเสี่ยงหรือไม่สุ่มเสี่ยงเพราะเราไม่ได้เห็นรายละเอียดแล้วก็บอกว่าจริงๆเป็นเรื่องที่จะต้องมีการตรวจสอบกัน
นั่นก็แปลว่านอกจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สำนักงานตำรวจแห่งชาติปปชก็มานะก่อนจะรวมไปถึงกฤษฎีกา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณภูมิธรรมบอกปปชเขาแจ้งมาแต่เพียงว่ารัฐมนตรีมีคดีแต่ไม่ใช่เป็นการชี้ถูกชี้ผิดอันนี้ตอบคำถามนักข่าวซึ่งสุดท้ายจะเป็นหน้าที่กฤษฎีกากับเลขาคณะรัฐมนตรี คุณภูมิธรรมบอกนะครับยังบอกไม่ได้ว่าใครมีปัญหาไหมเนื่องจากไม่เห็นรายละเอียด แต่เข้าใจว่าหน่วยงานส่งมาครบหมดแล้วเป็นเรื่องดุลพินิจ ทั้งนี้ทั้งนั้นคาดการณ์ว่ากระบวนการทั้งหมดภายในสิบห้ากันยานี้บวกลบไม่เกินสามวันถ้าเป็นไปได้ กรณีที่กำหนดเวลาชัดเจนไม่ได้เพราะเป็นเรื่องการโปรดเกล้าเราไม่สามารถไปก้าวล่วงพระราชอำนาจ ถ้าโปรดเกล้าลงมาเร็วขั้นตอนอื่นก็จะเร็วตาม อ่ะฟังเสียงดูฮะ
พูดยากว่าสุ่มเสี่ยงไม่สุ่มเสี่ยงเพราะมันเป็นเราไม่ได้เห็นรายละเอียดเป็นเรื่องของสำนักเลขากับสำนักกฤษฎีกาเขาได้รับเรื่องทั้งหมดแล้วก็ตรวจสอบตามนั้นผมยังไม่ได้เห็นนะครับก็เป็นหน่วยงานต่างๆแต่ละหน่วยงานก็ส่งต่อกันผมคาดว่าหน่วยต่างๆน่าจะครบหมดแล้วก็คงจะอยู่ในดุลพินิจเพราะว่าเราไม่งั้นเราก็ช้าและเราได้เร่งให้มีการส่งตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วก็ทยอยส่งมาก็ ทยอยมาก็ทยอยไปตลอดเพราะฉะนั้นกระบวนการมันต่อเนื่องไม่มีที่สุดก็ยังเหมือนเดิมครับว่าเราคาดว่าน่าจะพยายามให้เสร็จภายในสิบห้าบวกลบ ไม่เกินสามวันถ้าเป็นไปได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมเรียบร้อยหมดทุกอย่างอย่าง ก็เราอยากทำให้เร็วที่สุดนะฮะ
ที่ส่งชื่อรัฐมนตรีมาแล้ว
เป็นไปตามกระบวนการครับเขาประชุมเสร็จสรุปชัดเจนเขาก็ส่งชื่อมาก็เข้าไปตามกระบวนขณะนี้น่าจะถึงครม.เรียบร้อยแล้วครับ สำนักครม.เอ่อก็ต้องถามว่าการ มีความเชื่อมั่น หรือภาพลักษณ์ของรัฐบาลใหม่เนี่ยจะดูที่อะไรผมคิดว่าวันนี้เท่าที่ผมสำรวจแล้วก็ดูผลสำรวจต่างๆอ่ะสิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดขณะนี้คือให้รีบเข้ามาดำเนินการทันทีนะครับแล้วก็ขอให้รัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ขอให้จับมือร่วมกันและเป็นเอกภาพที่สุดแล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่าเราเข้ามาแก้ไขปัญหาบริหารประเทศในช่วงที่มีวิกฤตการณ์เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราก็เตรียมการที่จะทำงานร่วมกันแล้วก็ไปได้ ดีที่สุดและเร็วที่สุดครับครับ
เผื่อว่าคุณเฉลิมชัยกับคุณเดชอิศอาจจะกรณีคุณสมบัติมีปัญหาก็เผื่อจะสำรองไว้
เออผมผมยังไม่ทราบว่าเขาส่งชื่อใคร นะครับเพราะนั้นก็เป็นสิทธิของพรรคเขาถ้าเขามั่นใจว่าเขาส่งใครแล้วเขาไม่มีปัญหาเขาก็ส่ง
อันนี้หมายถึงคุณเฉลิมชัยจะมีปัญหาไหมคุณภูมิธรรมก็อ้างว่ายังไม่รู้ว่าเขาส่งชื่อใคร
ถ้าเขารู้สึกว่า
เมื่อวานนี้ตัวแทนประชาธิปัตย์นฤทธิ์ขำนุรักษ์เดินทางไปยื่นชื่ออย่างเป็นทางการเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร
เด็ด และคุณเดชอิศขาวทองค่ะเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะคะไปที่อาคารชินวัตรสาม
อ่ะคุณภูมิธรรมที่พูดไม่ยินสักครู่นี้ก็คือ ความเชื่อมั่นภาพรัฐบาลจะเป็นยังไง คุณภูมิธรรมก็บอกเท่าที่สำรวจตนเองและก็ผลสำรวจต่างๆ
สิ่งที่ประชาชนต้องการมากสุดในขณะนี้ให้รีบเข้ามาเป็นรัฐบาลมีความเป็นเอกภาพและแก้ปัญหา
ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมโผล่าสุดของคณะรัฐมนตรีนะฮะ ก็จะประกอบด้วยพรรคการเมืองเจ็ดพรรคกับหนึ่งกลุ่ม ท่านผู้ชมครม.จะมีสามสิบหกคน ทุกอย่างครบถ้วน เป็นโควต้าเพื่อไทยสิบเจ็ดภูมิใจไทยแปดรวมไทยสร้างชาติสี่ประชาธิปัตย์สอง กลุ่มคนธรรมนัสสามคนชาติไทยพัฒนาหนึ่งประชาชาติหนึ่ง พรรคเพื่อไทย รวมถึงพรรคอื่นเราไปดูโผล่าสุดนะครับท่านผู้ชม นายรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร รองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีกลาโหมภูมิธรรมเวชยชัย
รองนายกและรัฐมนตรีคมนาคมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
อืม
รองนายกและรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยชุนหวชิระ
กระทรวงการคลังนอกจากคุณพิชัยชุนหวชิระเป็นรัฐมนตรีว่าการจะมีสองรัฐมนตรีช่วยนะฮะ
คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลตามเดิมค่ะ
กระทรวงคมนาคม
ก็ตามเดิมนะคะรัฐมนตรีว่าการควบรองนายกคุณสุริยะและมีรัฐมนตรีช่วยสองคนคุณสุรพงษ์ปิยโชติกับคุณมณพรเจริญศรี
รัฐมนตรีครม.กระทรวงพาณิชย์ที่เปลี่ยนแปลง คุณภูมิธรรมไปควบกลาโหม
กลาโหม
คุณพิชัยนริพพันธ์
นั่งรัฐมนตรีว่าการพาณิชย์ค่ะ
กระทรวงดิจิทัลเหมือนเดิม
คุณประเสริฐจันทรรวงทอง
กระทรวงต่างประเทศเหมือนเดิม
คุณปูมาริศเสงี่ยมพงศ์
และกระทรวงท่องเที่ยวเป็นคนใหม่เลขาธิการพรรคเพื่อไทย
คุณสรวงศ์เทียนทองค่ะ
ตามโผนั้นก็ปรากฏว่าคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์หลุดนะครับ
หลุดใช่ค่ะ
อดีตปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีท่องเที่ยวไม่มีชื่อในโผครม.ใหม่ ขณะเดียวกัน คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขเหมือนเดิม
คุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลก็เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเหมือนเดิมคุณจิราพรสินธุไพรเหมือนเดิมรัฐมนตรีสำนักนายกมีคุณชูศักดิ์สิรินินค่ะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกอีกท่านหนึ่งนะคะคาดว่าดูงานด้านกฎหมาย
อืม
แล้วก็มีคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยท่านนี้ก็เพิ่มเข้ามานะคะ
อ่ะก็แปลว่าเพิ่มเข้ามาใหม่คือคุณชูศักดิ์คุณธีรรัตน์ ที่หลุดไปเนี่ยนะท่านผู้ชมเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นคุณ สุทินคลังแสง
คุณจักรพงศ์
คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์คุณจักรพงษ์แสงมณี
ค่ะ
ท่านผู้ชม ขณะที่ภูมิใจไทยตามโผเนี่ยเหมือนเดิมทุกประการ แปดตำแหน่งที่เสนอชื่อนะ อันนี้หมายถึงถ้าคุณสมบัติไม่มีปัญหา
ใช่ คือเหมือนเดิมทั้งตัวบุคคลและตำแหน่งเลยค่ะ
รวมไทยสร้างชาติมีการเปลี่ยนแปลงตาม ที่คาดหมายเอาไว้ก่อนหน้าจริงๆ คุณพิมพัฒนาวิชัยกุลหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมแล้วไม่ได้มานั่งรัฐมนตรีช่วยคลังตามโผก่อนหน้า
ค่ะ
เป็นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม
ในโควต้าของรวมไทยสร้างชาติค่ะ
ทั้งที่พลเอกณัฐพงศ์ในช่วงรัฐบาลคุณเศรษฐาหนึ่งเนี่ยเป็นเลขาของรัฐมนตรีกลาโหมและมีชื่อทุกครั้งว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในโควต้าเพื่อไทย
ใช่ค่ะ
แต่กลับมาอยู่ในโควต้ารวมไทยสร้างชาติ คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ย
มาเป็นรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมแทนคุณพิมพัทราค่ะ
นอกจากนั้นเหมือนเดิม
ค่ะ
ขณะที่กลุ่มคุณธรรมนัส คุณนฤมลพินโยสินวัฒน์อดีตรัฐมนตรีแรงงานมาเป็นรัฐมนตรีเกษตร
รัฐมนตรีว่าการเกษตรเลยนะคะส่วนรัฐมนตรีช่วยเกษตรก็ยังอยู่ในกลุ่มของคุณธรรมนัสมีสองท่านคุณอิทธิสิริรัตยากรนี่เป็นบิดาของคุณอรรถกรรัฐมนตรีช่วยเดิม
อืม
แล้วก็มีคุณอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรอีกท่านท่านนี้เป็นน้องชายของคุณธรรมนัสและปัจจุบันเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ
แต่ปัจจุบัน ขณะที่ชาติไทยพัฒนากับพรรคประชาชาติเหมือนเดิม
ค่ะ
อ่ะภาพใหญ่ๆเป็นอย่างนี้ครับเต ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติติดขัดก็น่าจะเป็นไปตามนี้